สวัสดีครับ คลิปนี้ครับเราอยู่กันที่หาดใหญ่สงขลานะครับ กลับมาพบกับคลิปตะลุยกินนะครับ คลิปนี้นะผมอยู่ที่หาดใหญ่สองวันสองคืนเลยนะ บรรยากาศหาดใหญ่ตอนนี้กลับมาคึกคักมากเลยนะครับ นักท่องเที่ยวเพียบเลย เพื่อนๆช่วยนับไปทีนะครับว่าผมไปตะลุยกินกันมากี่ร้าน หาดใหญ่ครั้งนี้นะครับผมเช่ามอเตอร์ไซค์เลยนะ ไปไหนก็ง่าย จอดก็สะดวก พร้อมกันแล้วไปลุยกันเลยครับ เปิดประเดิมมือแรกกันเลย กับไก่ทอดหาดใหญ่วานิต้า ที่ผมสั่งมานะครับก็จะเป็นสะโพกปีกน่องนะครับ แล้วก็ข้าวหมกด้วย เซตนี้นะครับแปดสิบห้าบาท ข้าวหมกเขาอร่อยมากเลยนะครับ หอมมากกินคู่กับไก่ทอด เนื้อฉ่ำๆ คู่กับหอมเจียว ถือว่าเป็นการประเดิมมื้อแรกที่หาดใหญ่ที่ลงตัวมากเลยนะครับ หลังจากนั้นไปขี่รถเล่นนะครับ จนมาเจอร้านนี้นะครับ ร้านอานะครับ โอ้โห คนเยอะมาก ไม่จอดไม่ได้แล้ว เรามาดูรายการอาหารกันนะครับ เมนูที่ผมสั่งจะเป็นรายการอาหารแนะนำนะครับ เมนูนี้นะครับ เต้าหู้ราดปู เขาจะเอาเต้าหู้ไปทอดกรอบนะครับ น้ำที่ราดก็จะ feel คล้ายๆนะครับกระเพาะปลาแต่เป็นปูนะครับ ปูเขาให้มาจุกๆเลยนะครับ จานนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาท จานถัดไปเป็นแฮกึนทอดนะครับ แฮกึนทอดเขาเด็ดมากเลยนะครับ อร่อยมาก จานนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เมนูสุดท้ายจะเป็นต้มยำกุ้งนะครับ จะมีรสชาติหวานนำแต่แซ่บอยู่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาท เราไปกันที่ร้านถัดไปนะครับ ร้านโกติโอชา เป็นร้านแรกที่ผมคิดถึงเลยนะครับ เวลาผมมาหาดใหญ่ ที่ร้านก็จะมีข้าวมันไก่สิงคโปร์ บะกุเต๋ หมูกรอบผัดพริกเกลือ ราคาก็จะตามป้ายเลยนะครับ เมนูแรกที่ผมสั่งก็จะเป็นบะกุเต๋ เสิร์ฟกันแบบเดือดๆแบบนี้เลยนะครับ เขาตุ๋นซี่โครงหมูได้เปื่อยมากเลยนะครับ ละมุน อร่อยเหมือนทุกครั้งที่มาเลยนะครับ พระเอกของเรามาแล้วนะครับ ไก่สับจานกลางนะครับ ไก่นุ่มๆฉ่ำๆนะครับ ทานกับข้าวมัน ใส่น้ำจิ้มของทางร้านไปนิดหน่อยนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ ผมอยากให้ร้านนี้อยู่ข้างบ้านผมเลยอะ ผมอยากกินทุกวัน เมนูสุดท้ายนะก็จะเป็นหมูกรอบผัดพริกเกลือนะครับ อร่อยเหมือนกันเลยนะครับ เช็คบิลออกมาสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ หาดใหญ่นะครับ ร้อนทั้งวันทั้งคืนเลย มาเติมความสดชื่นยามดึก ที่ร้านบัวลอยแปะอ้วนนะครับ ขนมหวานมีให้เลือกมากมายเลยนะ ใครชอบทานแบบไหนนะครับ แจ้งกับทางร้านได้เลยนะ จะหวานไปหรือจืดไปบอกเขาได้เลย ที่ผมสั่งมานะครับก็จะเป็นโบเกียแปะก๊วยน้ำลำไยนะครับ สำหรับเมนูนี้ครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมกิน ไม่คิดว่ามันจะอร่อยและสดชื่นขนาดนี้ เมนูถัดไปนะครับผมสั่งมาเป็นบัวลอยสามสหายนะ เขาเสิร์ฟมาแบบถ้วยบิ๊กเบิ้มเลย ใหญ่มาก อร่อยด้วย ผมอยากให้ร้านนี้ไปอยู่ข้างบ้านผมอีกแล้ว เมื่อเราสดชื่นกันเสร็จแล้วนะผมจะพาไปตากแดด อากาศร้อนๆ ในช่วงเที่ยง มาทานก๋วยเตี๋ยวเรือเฉินหลงนะครับ ตอนแรกผมก็งงนะครับว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าเฉินหลง เมนูที่ผมสั่งนะครับก็จะเป็นเส้นเล็กพิเศษ เสิร์ฟกันแบบในถ้วยบิ๊กเบิ้มเลยนะครับ ถ้วยนี้หนึ่งร้อยบาท น้ำซุปเขาเข้มข้นมากเลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้นะครับเขาจะเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มด้วยนะ feeling สำหรับผมมันจะคล้ายๆน้ำจิ้มข้าวมันไก่ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ใส่แมงกะพรุนด้วย ในส่วนของตับนะครับ ผมให้สิบเต็มสิบเลย พริกร้านนี้บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆ เผ็ดมาก เราไปต่อที่ร้านถัดไปเลยนะครับ เป็นร้านที่ผมบังเอิญขับรถเจอนะครับ เห็นว่าช่วงเย็นนะครับ คนเยอะมากผมก็เลยมาลอง เมนูตามสั่งจะเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทนะครับ เมนูแรกที่ผมสั่งนะครับ ก็จะเป็นหมูผัดกะปิถั่วหวาน จานนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ รสชาติว้าวมาก หมูนุ่ม ผัดได้หอมกระทะหอมกะปิมากๆเลย เมนูถัดไปนะครับก็จะเป็นแกงส้มกุ้งยอดมะพร้าวอ่อน ถ้วยนี้ สองร้อยสิบ บาท เนื้อกุ้งเขาเด้งมาก เนื้อแน่น คือว่าเป็นกุ้งคุณภาพดีเลยอะ กุ้งตัวใหญ่นะครับ ยอดมะพร้าวอ่อนกรอบมาก มีความมัน น้ำแกงเขาอร่อยมากเลยนะ พอดีไปซะทุกอย่างเลยอะเมนูถัดไปนะครับ ผมให้สิบเต็มสิบเลย ขนงหมูทอด ผัดได้หอมกระทะมากๆ หมูทอดก็นุ่มมาก จานนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ เป็นร้านที่ผมประทับใจมากเลยนะครับ อร่อยทุกเมนูเลย ในมื้อเช้าก่อนบินกลับนะครับ ผมมาที่ตลาดศรีตรัง ผมจะบอกว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์จากดาวทาวน์มาที่นี่เลยนะครับ จะมาทานหมูปิ้งเจ้าดังนะครับ แต่ว่ามันปิด ก็เลยได้ไก่ทอดมาลีกลับไปนะครับ ข้างๆร้านไก่ทอดนะครับ มีร้านซาลาเปาโกอ้วนนะครับ ขายซาลาเปาติ่มซำหอยจ้อ ไม่อยากจะเชื่อเลยครับ ลูกละเจ็ดบาท ติ่มซำถ้วยละยี่สิบบาท ขนมจีบลูกละห้าบาท เขาปั้นสดๆกันหลังร้านเลยนะ ผมจะบอกว่าไก่ทอดร้านมาลีอร่อยมาก ไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้ด้วย ผมอยากให้ร้านไก่ทอดร้านนี้มาอยู่ข้างๆบ้านผมอีกแล้ว ฝากไปบอกเขาด้วยนะครับ ส่วนขนมจีบร้านโกอ้วนก็อร่อยนะครับ ลูกละห้าบาท ใครที่รักหมูเด้งเหมือนผมนะครับ สิบเต็มสิบ คำนี้นะครับ หมูเด้งอยู่ข้างล่าง ปลาอยู่ข้างบน อร่อยมาก มาหาดใหญ่นะครับ มีแต่ของอร่อยนะครับ ผมมีความสุขทุกครั้งนะครับ ที่ได้มาที่นี่ สุดท้ายนี้นะครับ ผมจะบอกว่าผมขึ้นไปจุดชมวิวผิดที่นะครับ ข้างบนไม่มีคนเลย มีแต่เสาอากาศ เกือบตกเขาตาย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ